สวัสดีค่ะสำหรับชุดคิดชุดนี้นะคะ จะชวนมาเย็บค่ะกระเป๋าสำหรับใส่เครื่องสำอางนะคะ กระเป๋าใบนี้ค่ะ เราจะเย็บต่อผ้านะคะ ให้ตัวกระเป๋าค่ะ มีสีสันที่สดใสค่ะ เราจะใช้ผ้าถึงเจ็ดลายด้วยกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูผ้านะคะที่มาในเซ็ตคิดกันเลยค่ะ ตัวผ้าในชุดคิดชุดนี้นะคะ จะมีผ้าด้านหน้ากับด้านหลังนะคะ ซึ่งจะเป็นผ้าต่อกันทั้งหมดเจ็ดชิ้นนะคะ ก็จะมีสองชุดค่ะ เจ็ดชิ้นนะคะ เดี๋ยวเวลาที่เราต่อผ้านะคะ เราจะเรียงผ้านะคะตามแบบในรูปนี้เลยค่ะ ขนาดตัดผ้านะคะ ความกว้างค่ะอยู่ที่ห้าเซนนะคะ ส่วนความยาวนะคะอยู่ที่ยี่สิบสามเซนค่ะ ถัดมานะคะเป็นผ้าซับในสองชิ้นค่ะ ขนาดตัดผ้านะคะ ความกว้างค่ะอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดเซนค่ะ ความสูงอยู่ที่สิบสามเซนค่ะ แล้วก็เป็นตัวผ้ากาวค่ะสองชิ้นเหมือนกันค่ะ ขนาดตัดผ้าค่ะ ความยาวอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดเซน ความสูงอยู่ที่ยี่สิบสามเซนค่ะซิปค่ะ ใช้ซิปนะคะซิปใช้ความยาวค่ะอยู่ที่ยี่สิบห้าเซนค่ะ ตัวที่มากับในชุดคิดนะคะ ซิปจะเป็นซิปฟันเหล็กนะคะของตัว วาย เค เค ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเย็บกันเลยค่ะ เราจะเย็บต่อผ้านะคะ ตามที่เราเรียงสีผ้าไว้ตามนี้เลยค่ะ จับประกบนะคะ ด้านถูกของด้านถูกของผ้าค่ะ เข้าด้วยกันค่ะ เย็บจากขอบผ้านะคะ เข้ามาที่เจ็ดมิลค่ะ ใช้ค่าความถี่ค่ะอยู่ที่ สองจุดห้า มิลค่ะ แล้วก็ประกบนะคะ ชิ้นถัดไปค่ะ ชิ้นถัดมาค่ะ ชิ้นถัดมาค่ะ ชิ้นสุดท้ายค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราจะนำทั้งสองชิ้นนะคะ ไปรีบล้มตะเข็บนะคะ เวลารีดค่ะ ให้รีบล้มตะเข็บนะคะ ไปทางด้านใดด้านหนึ่งให้เหมือนกันทั้งชิ้นเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะนำผ้ากาวนะคะ รีดติดด้านหลังค่ะของผ้าค่ะ ทั้งสองชิ้นค่ะ รีดติดผ้ากาวเรียบร้อยนะคะ เราจะหาจุดกึ่งกลางนะคะ ของผ้าหนึ่งชิ้นก่อนนะคะจุดกึ่งกลางแล้วก็มาร์กไว้นะคะ แล้วก็จุดกึ่งกลางของของซิปนะคะ ประกบกันค่ะ เอาหน้าถูกของตัวซิปนะคะ ประกบกับหน้าถูกของตัวผ้าค่ะ ให้จุดกึ่งกลางตรงกันนะคะ แล้วก็ใช้คลิปหนีบนะคะ หรือว่าเข็มหมุดนะคะ กัดไว้ค่ะ แล้วเราก็จะเนาซิปนะคะ ให้ติดกับตัวผ้าชิ้นหนึ่งไว้ก่อนค่ะ เนาซิปติดกับผ้านะคะ ใช้ความถี่ประมาณสัก สามถึงสี่ มิลค่ะ เนาเสร็จเรียบร้อยนะคะ เอาผ้าซับในค่ะ ประกบด้านถูกนะคะ กับด้านถูกนะคะ ลงไปเข้าหากันค่ะ ใช้คลิปหนีบไว้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเย็บติดค่ะ เย็บติดซิปนะคะ ด้วยตัวตีนผีติดซิปค่ะ ความถี่ประมาณ สองจุดห้า มิลนะคะ เข้ามาจากตัวขอบค่ะ ประมาณครึ่งเซนค่ะ ติดซิปด้านหนึ่งเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราจะเอาผ้าอีกชิ้นหนึ่งค่ะ มาวางประกบนะคะ หน้าถูกกับหน้าถูกเข้าหาตัวซิปเหมือนเดิมนะคะ ตามรอยตำแหน่ง mark ค่ะ ที่เรา mark ไว้นะคะ คราวนี้ค่ะ เวลาที่เราจะวางผ้าค่ะ ให้เราเลือกเลยค่ะ ว่าเราอยากจะให้ผ้าค่ะ ลายผ้านะคะ ไปทางเดียวกันนะคะ หรือสลับทางกันค่ะ อันนี้ขึ้นอยู่ที่เราได้เลยนะคะแล้วเราก็ไปเย็บติดซิปนะคะ เหมือนอีกด้านที่เราเย็บได้เลยค่ะ ประกบซับในค่ะ ลงไปเหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็นำมาเย็บค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แยกผ้าออกมาตามนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเย็บกดตะเข็บนะคะ ช่วงตัวปากกระเป๋ากระซิปนะคะ ใช้ความถี่ประมาณสามมิลค่ะ แล้วก็เข้ามาจากเส้นขอบตัวนี้นะคะ ประมาณสามมิลเหมือนกันค่ะ เย็บกดทั้งสองข้างค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะประกบผ้านะคะ หน้าถูกกับหน้าถูกของผ้าด้านหน้าเข้าหากันแบบนี้นะคะ แล้วก็หน้าถูกของหน้าถูกกับตัวผ้าซับในค่ะ เข้าด้วยกันแบบนี้ค่ะ จับประกบกันนะคะ ใช้คลิปหนีบนะคะ หรือหมุดกัดนะคะสองชิ้นให้เข้ากันค่ะ หนีบหรือกัดหมุดทั้งสองด้านของกระเป๋านะคะ แล้วเดี๋ยวเรานำไปเย็บกันก่อนค่ะ เย็บยาวลงมานะคะ จากขอบกระเป๋านะคะ เข้ามาอยู่ที่เจ็ดมิลค่ะความถี่อยู่ที่ สองจุดห้า มิลค่ะ เย็บทั้งสองข้างของกระเป๋าค่ะ พอถึงช่วงที่ติดซิปนะคะ เพื่อความปลอดภัยค่ะ เนื่องจากว่าซิปของเราอะค่ะ เป็นซิปฟันเหล็กนะคะ เวลาที่จังหวะที่เข็มเดินนะคะ อาจจะไปโดนตัวฟันซิปได้นะคะ ทำให้เข็มหักได้ค่ะ ให้เรานะคะหมุนวงล้อด้านข้างของตัวจักรค่ะ แล้วก็ค่อยๆเขยื้อนดูว่าเข็มผ่านได้หรือเปล่าก่อนนะคะ เมื่อผ่านตรงช่วงฟันซิปมาเรียบร้อยนะคะ เราก็เย็บต่อได้เลยค่ะ เย็บเข้าข้างกระเป๋าเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะเย็บนะคะที่ก้นกระเป๋านะคะ ของตัวผ้าชิ้นนอกแล้วก็ผ้าซับในนะคะ ตัวผ้าซับในค่ะ ให้เราเว้นช่องนะคะสำหรับกลับผ้าไว้นะคะ ประมาณ สี่ถึงห้า เซนไว้ด้วยค่ะ เย็บจากตัวขอบผ้านะคะ เข้ามาที่ เจ็ด มิลนะคะ ความถี่ สองจุดห้า มิลค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะเย็บก้นกระเป๋าโดยที่จับแบบผ้าแบบนี้นะคะ ให้จุดกึ่งกลางนะคะของตัวก้นนะคะ กับตัวข้างกระเป๋านะคะ ตรงกันค่ะ ก็คือเราจะเย็บตัดก้นกระเป๋านะคะ ที่ผ้าด้านชิ้นนอกนะคะสองฝั่งนะคะ แล้วก็ผ้าซับในค่ะสองฝั่งค่ะ เดี๋ยวเราขีดเส้นให้ครบทั้งสี่ด้านก่อนนะคะ แล้วเราจะนำไปเย็บตามรอยเส้นที่เราขีดปากกาไว้ค่ะ ขีดตัดก้นกระเป๋านะคะ ให้ครบทั้งสี่ด้านนะคะ แล้วเดี๋ยวเรานำไปเย็บนะคะ ตามรอยปากกาที่เราขีดไว้ค่ะเย็บตามรอยปากกาสีฟ้าที่เราขีดไว้นะคะ ความถี่อยู่ที่ สองจุดห้า ค่ะ เย็บทั้งสี่ด้านนะคะ เย็บก้นกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราจะตัดก้นกระเป๋าออกนะคะ ให้เหลือตะเข็บค่ะ ประมาณหนึ่งเซนค่ะ ตัดทั้งสี่ด้านนะคะ แล้วก็นะคะกลับผ้าด้านถูกออกมาค่ะ กลับผ้าออกมาเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะเย็บปิดช่องกลับผ้าตรงนี้กันค่ะ เย็บปิดช่องกลับผ้านะคะจากตัวขอบผ้าเข้ามาประมาณสัก หนึ่งถึงสอง มิลนะคะ ความถี่ประมาณ สองจุดห้า มิลค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กระเป๋าของเราค่ะ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe